สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี ที่ สี่ร้อยสิบห้า นะครับ วันนี้ก็ได้พระมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ วันนี้มาแบ่งปันไม่แพงนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ได้นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมครับ มาดูพระรายการแรกนะครับผม นี่ครับ ผมได้พระสายสุพรรณมานะครับ นี่ฮะ เป็น เป็นล็อกเก็ตครับ ล็อกเก็ต พระประหลัดบุญส่ง วัดพระนอนนะครับ นี่ฮะ ล็อกเก็ต น่าจะเป็นรุ่นแรกๆ ท่านแล้วสวยด้วยนะครับ นี่ฮะ ล็อกเก็ต รุ่นแรกๆ สวยด้วยครับ พระประหลัดบุญส่งวัดพระนอนนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม โอ้ แล้วล็อกเก็ตสวยเดิมๆเลย นี่ฮะ ลูกศิษย์ลูกหาสายสุพรรณนะครับ นี่วัดพระนอนนะครับ สุพรรณบุรี มีอยู่สององค์นะครับ ล็อกเก็ตนะครับ มีอยู่สองล็อกเก็ต สวยทั้งนั้นเลยครับ นี่ฮะ สองล็อกเก็ต คู่นี้นะครับ คู่นี้ขออนุญาตเอา คู่นี้ขออนุญาตเปิดที่ สี่ร้อย บาทนะครับ นี่ครับ พระประหลัดบุญส่งวัดพระนอนนะครับ สี่ร้อย บาท รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สอง อันนี้เป็นหลวง รูปหล่อหลวงปู่เครื่องนะครับ หลวงปู่เครื่อง นี่ฮะ เนื้อนวะนะครับ เขียนไว้ว่านวะ อ่า วัดกำแพง วัดสระกำแพงใหญ่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลวงปู่เครื่อง เนื้อนวะนะครับ อันนี้เนื้อนวะ โอ้ หายากมากครับเนี่ย นี่พร้อมกล่องเดิมๆครับ เป็นพระอีกรุ่นนะครับ ที่น่าสะสมจริงๆนะครับ หลวงปู่เครื่อง นี่ฮะ เป็นเนื้อนวะ ดูนะครับ โอ้โห เนื้อนวะ สวยปิ๊ดเลยนะครับ สวยเดิมๆเลยดู แม่ อย่างนี้ครับ ดูจมูกนะครับ นี่ครับ จมูกโด่งมากครับ เดิมๆเลยครับ นี่ฮะ แล้วดูนะครับ ก้นอุดกิ่งอู่นะครับ นี่ฮะ หลวงปู่เครื่องเนื้อนวะนะครับ หลวงปู่เครื่องเนื้อนวะ วัดนี่ครับ ศรีสะเกษนะครับ เนื้อนวะ โอ้โห แค่เนื้อนวะนี่ก็หายากนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เอาหลวงปู่เครื่องเอาสี่ร้อยบาทนะครับ สวยเดิมๆครับ เนื้อนวะพร้อมกล่อง สี่ร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สาม อันนี้เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับ นี่ฮะ หายากครับผม อันนี้เอาสามร้อยครับ ขออนุญาตเปิดที่สามร้อยบาทนะครับ นี่หลวงพ่อแดง นี่ลงสีลงทองแล้วเนื้อเก่ามาก นี่ครับ วัดทุ่งคอกสุพรรณบุรีนะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก นี่ฮะ พร้อมกล่อง จัดไปครับ สามร้อยบาทครับ อันนี้นะครับ สวยเดิมๆครับ รายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับ จังหวัดสุพรรณอีกแล้วครับผม แม่วันนี้สายสุพรรณมาเยอะนะครับ นี่ฮะ เป็น น่าจะเป็น นี่ฮะ หลวงพ่อดี นี่ครับวัดพระรูปนะครับ สายสุพรรณบุรีนะครับ เอาสามร้อยแล้วกันครับนี่ฮะ นี่ฮะฉลองครบอายุแปดสิบปี ปีสามสิบห้าครับหลวงพ่อแดงวัดพระรูปเป็นเหรียญหล่อนะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆพร้อมกล่องเลย นี่เป็น พระ ได้แบบกล่องๆมันบ้านเลยนะครับสวยเดิมๆเลยครับเอาสามร้อยบาทนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่นะครับสามร้อยบาทสายสุพรรณ ต่อมารายการที่ห้าครับอันนี้เป็นเขาเรียกผ้าอะไรอ่ะ นี่ฮะ พระพรหมนิมิตปีสิบเจ็ดนะครับผมได้มาสองกล่อง ดูนะครับพระพรหมนิมิตปีสิบเจ็ด ใครที่ชื่นชอบพระพรหมนะครับดูนะฮะ โอ้ยพระสวยเดิมๆปีสิบเจ็ดนี้ผมมองตรงว่า ปีลึกนะครับเนี่ย นี่ฮะ เป็นข้างหลังเป็นหลวงปู่กล่อมนะครับ หลวงปู่กล่อม ปีสิบเจ็ดนะครับนี่ฮะ พระพรหมนิมิตสวยสององค์เลยนะครับนี่ครับ นี่นะ นี่ครับคู่นี้นะครับนี่ครับ คู่นี้สวยเดิมๆพระพรหมนิมิตเป็นหลวงปู่กล่อม ปีสิบเจ็ดคู่นี้ผมขออนุญาตเปิดที่ สี่ร้อยบาทครับคู่นี้สี่ร้อยนะครับนี่ฮะ ปีสิบเจ็ดปีลึกสวยเดิมๆครับพระพรหมพร้อมกล่องสี่ร้อยบาทรายการที่ห้าครับ โอ้ขายเป็นคู่ครับวันนี้ แม่สวยจริงๆ ต่อมารายการที่หกอันนี้เป็น หลวงพ่อพระชีนะครับนี่ฮะ เป็นหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามนะครับปลุกเสก มีโค้ดด้วยนะครับชัดเจนครับผม นี่ฮะ สวยเดิมๆครับ อันนี้ข้อมูล หาข้อมูลได้นะครับผมเป็น นี่ครับ หลวงปู่ดุลปลุกเสกนะครับเป็นเนื้อฝาบาทสวยจริงๆเอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะหลวงพ่อพระชี หลวงปู่ดุลปลุกเสกสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ด อันนี้เป็น อ่าล็อกเก็ตหลวงพ่อดิ่งนะครับนี่ฮะน่าจะ น่าจะไม่ทันหลวงพ่อครับแต่น่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาเกจิเลยสร้างครับหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวนะครับ เอาสามร้อยแล้วกันครับผมนี่ฮะ เป็นล็อกเก็ตน่ารักมากหลวงพ่อดิ่งครับ รายการที่เจ็ดสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่แปด อันนี้เป็นจันลอยหลวงปู่ทิมครับจันลอยหลวงปู่ทิม นี่ฮะ จันลอยหลวงปู่ทิม สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ฮะ จันลอยหลวงปู่ทิมเอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะนี่ฮะสามร้อยบาท รายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้า อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่อิ่ม นี่ฮะวัดหัวเขานะครับนี่เป็นเหรียญหล่อสองหน้าครับ นี่ครับ เก่าๆเงี้ยดูนี่ฮะหูนะครับเห็นไหม หูเขาจะเป็นแบบนี้หูแบบคล้ายๆหูปิงหูเชื่อมเงี้ยแต้มนะครับ นี่นะฮะ เหรียญหล่อหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขา เอา สามร้อยครับผม ต่อไปรายการที่ ที่สิบครับ อันนี้เป็น เอ้เป็นวัดหลังสีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ฮะ เป็นมาอย่างเงี้ย เนื้อเขาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็พิมพ์เขาแบบนี้ แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับผม นี่ผมได้มาอย่างนี้ครับ นี่ฮะ ดูนะครับ สามร้อยแล้วกันครับผม นี่ฮะ รายการที่ รายการที่สิบนะครับ สามร้อยบาท นี่นะฮะ ต่อไป รายการที่สิบเอ็ด อันนี้เป็นพระรอด น่าจะเป็นพิมพ์ พิมพ์พระรอดครับ พิมพ์ต้อหรืออะไรเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้มี ร่องรอยการ กระเทาะออกไปนิดนึง แต่พระดูนะครับ ก็ยังสวยอยู่เนื้อแกร่ง โอ้ยเนี่ย ยุบย่นรอยนิ้วมือฮะ เห็นไหม นี่ฮะ มีนิดเดียวนะครับ นี่ฮะ ผมเอาสองร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่สองร้อยห้าสิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสอง อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จดู เนื้อแป้งเดิมๆนะครับ นี่คือแป้ง นี่ฮะ ดูตามองค์พระซอกแล้วเนื้อเขานี้ครับ นี่ฮะ หนึกนุ่ม ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาก็จะเป็นเนี่ยร่องรอยปีแยะธรรมชาตินะครับ โอ้โห พระอย่างเงี้ย ดู นี่ฮะ เห็นไหม โอ้โห พระเนี่ยปีแยะเป็นธรรมชาติ ดูนะครับ เห็นไหม ดูด้านข้างนะครับ นี่ฮะ เขาจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ เอาสามร้อยแล้วกันครับ อ่ะ สมเด็จรายการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสาม อันนี้เป็นสมเด็จซุ้มกอไก่นะครับ นี่ฮะ เป็นพระเกจินะครับ นี่ครับ ซุ้มกอไก่ เอาสามร้อยแล้วกัน พระเนื้อหาเก่าๆเห็นไหม ซุ้มกอไก่ครับ นี่กอไก่นะครับ นี่ครับ เป็นซุ้มกอไก่ที่แบบ แม่ไม่เคยเห็นครับ แปลกดี แต่แท้แน่นอนครับเนี่ย ดูนะครับ เห็นไหมความเก่าเขา ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติ ด้านหน้าครับ ด้านหลังนะ สวยครับ พระซุ้มกอไก่ สามร้อยบาทครับผม รายการที่สิบสาม ต่อไปรายการที่สิบสี่ อันนี้น่าจะเป็นวัดรังสีหรือว่าเนี่ยวัดเงินคลองเตยครับ ลองพิจารณาดูนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับ ได้มาเก่าๆอย่างนี้ ขออนุญาต เปิดที่สามร้อยแล้วกันครับ เอาสามร้อยนะครับ ดู เนี่ย โอ้ คลาสสิกมาก สามร้อยบาท นี่นะครับ รายการที่สิบสี่ ต่อไปรายการที่สิบห้า อันนี้สมเด็จ สมเด็จองค์นี้ อยู่ในเลี่ยมกรอบ อ่า เล็กกรอบกันน้ำ นี่ฮะ นี่เม็ดมวลสารนะครับเห็นไหมเม็ด เนี่ยเป็นก้อนเม็ดดำเม็ดแดงนี่นะครับแล้วก็เม็ดขาวขุ่น แล้วดูนะครับ โอ้โหพระ นี่ฮะ อยู่ในเลี่ยม สวยงามดูนะครับด้านหลัง เม็ดมวลสารเห็นไหม ดูนะครับเอาสามร้อยแล้วกันครับรายการที่ สิบห้าครับขออนุญาตเปิดที่สามร้อยบาทโอ้โหจัดจ้านมาก ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกนี่เป็นอ่าสมเด็จ เจ็ดชั้นนะครับเจ็ดชั้นไม่แน่ใจว่าเป็นนอกพิมพ์หรือเปล่าครับนี่ฮะสมเด็จเจ็ดชั้น โอ้เก่าคลาสสิกจริง นี่นะครับเห็นไหมด้านข้าง สมเด็จเจ็ดชั้นนี้โอ้โหน่ารักมาก ดูนะครับโอ้โห เนี่ยเนื้อ นี่ครับ เอา เอาสองร้อยห้าสิบครับผม สมเด็จเจ็ดชั้นนะครับสองร้อยห้าสิบต่อไป รายการที่ สิบเจ็ดเส้นได้นะครับเส้นได้เก่าๆอย่างเงี้ยดูนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ความเก่า ความคลาสสิกดู ด้านข้างนะครับโอ้โหด้านหลัง นี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมเนื้อหาเขา เก่าคลาสสิกเอาสองร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับอ่ะนี่ฮะเส้นได้นะครับสภาพอาจจะใช้มาหน่อยนะครับสองร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ สิบแปด สิบแปดนี่เป็นสมเด็จ หลวงพ่อเทียมนี่ครับหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรานะครับนี่ฮะ พระดูง่ายๆสบายตาหลังลายเซ็นนะครับนี่ครับหลวงพ่อเทียมนะครับหลวงพ่อเทียมขออนุญาตเปิดที่เอา เอาสามร้อยบาทก็แล้วครับเอาแบ่งปันนะฮะนี่ดูง่ายๆครับหลวงพ่อเทียมนะครับนี่ฮะเทียม เห็นไหมครับ อูสามร้อยนี่ผมว่า น่าจัดนะครับหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรา นี่ฮะหลังลายเซ็นนะครับ สวยงามครับเอาสามร้อยแล้วกันครับหลวงพ่อเทียม ต่อไปรายการที่สิบเก้า อันนี้เป็น สมเด็จวัดเกตนะครับนี่ฮะวัดเกต เนื้อจัดจ้านนะครับวัดเกตเอา นี่ฮะเอาสามร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่สามร้อยนะครับด้านหลัง ครับความเก่าแห้ง มวลสาร หนึกนุ่ม เป็นพระสภาพ ใช้มามั่งครับนี่ฮะ แต่ก็ยังเห็นความเก่าอยู่สามร้อยบาทรายการที่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบอันนี้เป็น สมเด็จฐานคู่นะครับ นี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับฐานคู่ ฐานคู่เอาสองร้อยห้าสิบครับผม นี่ฮะ รายการที่ยี่สิบขออนุญาตเปิดที่สองร้อยห้าสิบครับผม นี่ฮะฐานคู่นี่คือค่าความเก่า นี่ครับพี่ๆได้สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมเอาสองร้อยห้าสิบครับฐานคู่นะครับรายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับดูนะฮะ นี่ฮะหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับข้างหลังเป็น กรมหลวง นี่ฮะกรมหลวงชุมพรนะครับ อุดมศักดิ์นะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นี่นะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ เอาสามร้อยแล้วกันครับนี่ฮะ หลวงพ่อเงินหลังกรมหลวงโอ้โหดูเมตตานะครับเห็นไหม นี่นะฮะ นี่ครับกระไหลทองเต็มๆเลย นี่ครับสามร้อยบาทครับรายการที่เอ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเอานี่ครับพระขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อโหน่งนะครับนี่ฮะ โอ้ยดินแห้งๆสภาพอาจจะใช้มามั่งหน้าเนี่ยหน้าตา สึกนิดๆหน่อยๆครับนี่ฮะ ด้านหลังจะเป็นการจานแบบ สอเสือนะครับสอเสือจานลึกๆเนี่ยเห็นไหมความเก่าลึก จัดไปครับสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเอา นี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์แปด สภาพอาจจะนี่ฮะ ยังเห็นความเก่า ความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะปั๊ม ดูนะครับวัดช้างให้นี่ฮะ ราวๆปีศูนย์แปดครับเอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะนี่ฮะ หลวงปู่ทวดรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ อันนี้ปั๊มซ้ำนะครับปั๊มซ้ำ ดูนะครับ ปั๊มซ้ำเอาสามร้อยครับผม นี่ฮะขออนุญาตเปิดสามร้อยบาท โอ้โห ก็ยังสวย ยังคลาสสิกอยู่นะครับสามร้อยครับรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้านี่เป็นสมเด็จอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆเลี่ยมเก่าวินเทจเลย เนี่ย โอ้ผมว่าคลาสสิกมาก นี่นะฮะ คล้ายๆจะเป็นยันครับนี่ครับแล้วเลี่ยมวินเทจอย่างน้อยนี่สี่สิบห้าสิบปีนะครับ เอาสองร้อยห้าสิบครับผมสมเด็จรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นเหรียญหล่อเก่าๆอย่างเงี้ยเนี่ย ด้านหลังก็ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะ เอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะนี่ครับขออนุญาตเปิดที่สามร้อยครับ นี่ฮะหลวงปู่สุขรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม โอ้ยดู นี่ฮะกีบตาท่านลึกๆแล้วเนื้อคลาสสิกคลาสสิกเงี้ย อันนี้ใต้ฐานนี่ฮะร่องรอยตัดช่อชนวน เอาสามร้อยครับผมนี่ฮะหลวงพ่อเงินสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับต่อไปยี่สิบแปด ยี่สิบแปดหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาอันนี้อาจจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อแร่ผสม นี่ฮะ นี่ครับออกแบบ พายเงินหรือก็เนี่ยเก่าๆเงี้ยคลาสสิกใต้ฐานครับเห็นไหมชัดเจนครับนี่ฮะ เอาสามร้อยครับผมหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนื้อแร่รายการที่แปด สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า อันนี้เป็นสมเด็จเฉลิมพระเกียรติครับ ผ้าองค์นี้สภาพอาจจะใช้มามั่งครับนี่ฮะ แต่ลึกๆแล้วผมมองตรงว่าดูดีมากครับนี่ครับ เนี่ยสวยจริงสมเด็จเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนทบุรีครับ เอาสามร้อยแล้วกันครับผมนี่ฮะ ขออนุญาตเปิดที่สามร้อยครับสมเด็จเฉลิมพระเกียรติรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปรายการที่สามสิบ สามสิบอ่ะนี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแกะเลยครับอันนี้อยู่ในกรอบ ติดกรอบมาเลยครับ นี่ฮะ สมเด็จ นี่นะครับ พระสมเด็จเนื้อแกร่งๆหนึกนุ่มข้างหลังแล้วสวยมากๆนะครับ เป็นดูนะฮะดูพระสมเด็จเนื้อแกร่ง นะครับเนื้อหนึกนุ่มมาก นี่โอ้โหผมบอกตรงว่า พระอย่างเงี้ยนี่ฮะคาบมวลสารความ ลึกเกต ด้านข้างนะครับเห็นไหม โอ้ด้านข้างสวยจริงๆครับนี่ครับ ด้านหลังปิแยะเนื้อเน่าครับนี่ฮะเน่าจริง นี่นะครับเห็นไหม องค์นี้นี่ไม่ธรรมดาครับโอ้คลาสสิก นี่ฮะ นี่ครับเนื้อสวยมากอันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยนะครับสมเด็จองค์นี้นะครับ รายการที่สามสิบนะครับ สี่ร้อยบาท นี่ฮะ ชื่นชอบยังไงขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่สวยเดิมๆเลยครับสี่ร้อยบาทรายการที่ สามสิบต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะครับเอานี่ อันนี้เป็นพระกิ่งครับ นี่ฮะพิมพ์อาจารย์พาวัดระฆังนะครับเนี่ย นี่ครับพระกิ่ง ดูตามซอกนะเห็นไหม ลึกเนื้ออมเขียวนะครับ นี่ฮะ เอาสามร้อยแล้วกันครับผม นี่นะครับผม นี่ครับโอ้ยพระกิ่งเนี่ยสามร้อยบาทจารย์พา อันนี้ขุนแผน หลวงพ่อเลี้ยววัดตลาดเกียบ นี่ฮะเมตตาพระสวยเดิมๆครับ ดูนะครับ แม่สวยจริงๆแล้วเก่าคลาสสิก เอาสามร้อยครับหลวงพ่อลิ้ววัดตลาดเกียบนะครับรายการที่ สามสิบสองต่อไปสามสิบสาม สามสิบสามนี่เป็นนี่ครับจอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบหลวงพ่อเงิน อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ฮะ เก่าๆแล้วอมเหลืองเขียวนะครับ ดูเนื้อเกินนะครับในตุ่มแตกตุ่มเกินเนี่ยโอ้ธรรมชาตินี่เป็นแข้งตรงนะครับนี่ฮะ ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอะครับนี่ฮะ พิมพ์สภาพใช้โค้ดชัดเจนครับนี่ครับโค้ดชัดเจน นี่ครับอาจจะใช้เอามั่งเอาสี่ร้อยห้าสิบครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอะสวยเดิมๆรุ่นแรกนะครับนี่ฮะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ รายการที่สามสิบห้านะครับ สามสิบห้าเป็นนี่ฮะหลวงปู่สุขปากคลอง เอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าสี่ร้อยบาท สามสิบห้านะครับ ผมว่าผ้าองนี้นี่เนี่ยร่องรอยการหล่อยุ่มยุ่มยุ่มเหมือนกับธรรมชาติเขาเอานี่ฮะสี่ร้อยบาทน่าจัดแล้วครับรายการสามสิบห้า ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับสุดท้ายท้ายสุด รายการที่สามสิบหกนะครับ ผมได้นางพญามา นี่ฮะสามองค์ นี่นะครับสามองค์แล้วแบบ เนื้อแบบ ปึ๊ก เก่า คลาสสิกนี่ครับเห็นไหม ดูนะครับ นี่ คลาสสิก เนื้อเก่า เนื้อปึ๊กนะครับนี่ครับ เราดูด้านหลัง นี่ โอ้โหมีร่องรอยนิ้วมือด้วยนะครับองค์นี้ก็นี่ฮะร่องรอยการกด ร่องรอยการกดแล้วมีนิ้วมือ นี่นะครับ สามองค์ครับนางพญานะครับนี่ครับ สามองค์ นี่ฮะ สวยเดิมๆ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ เม็ดกรวดเม็ดแร่ เนี่ยรอยเด่นเป็นธรรมชาติ สามองค์นางพญารายการที่สามสิบหกนะครับรายการสุดท้ายสามสิบหก อ่าตรงนี้มีกระทออกไปนิดนึงครับนี่ฮะ นี่เห็นไหม เอาสามร้อยห้าสิบครับสามองค์สามร้อยห้าสิบนะครับ นางพญา สามร้อยห้าสิบสามองค์ก็ ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนก็โทรปิดโทรสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้านะครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ